สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการสุขทุกศุกร์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายการที่นำความสุขมามอบให้กับทุกท่านในทุกวันศุกร์ เกือบ1 ปีที่ผ่านมา ดิฉันมีโอกาสได้ไปใช้บริการที่โรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลแห่งนี้ คือศูนย์รวมของความรัก เมตตาและกรุณาที่มีต่อคนไข้และญาติ วันนี้โรงพยาบาลรามาธิบดี เปรียบเหมือนบ้านหลังที่สองของคนไข้และญาติทุกคน ในฐานะญาติ ดิฉันอยากทำอะไรสักอย่าง เพื่อตอบแทนบุญคุณของคณะแพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายของโรงพยาบาลรามาธิบดี ไม่มีคำใดจะอธิบายเป็นคำพูดได้ นอกจากคำว่า ขอบพระคุณค่ะ จึงตั้งใจผลิตคลิปวิดีโอสั้นนี้ เพื่อเป็นอีกหนึ่งแรงใจ ที่จะช่วยสื่อสารถึงความเป็นชาวรามาธิบดีให้สังคมไทยได้รับรู้ หนึ่งในเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาล คือภาพศิลปะ จากเรื่องจริงของผู้ป่วย สะท้อนพลังบวก และความหมายของการให้ เพราะคำว่าให้ไม่สิ้นสุด Wall Art Sharing ศิลปะสร้างสุขสานฝันในรั้วรามา คือของขวัญที่มูลนิธิรามาธิบดีมอบให้แก่ผู้ป่วยและคนทั่วไป ประกอบด้วยภาพศิลปะ3ภาพ ที่วาดขึ้นมาจากความฝันที่กลายมาเป็นความจริงแล้ว ของอดีตผู้ป่วย3ท่าน ผู้ที่เคยเป็นผู้รับพลังใจ ความอบอุ่นและความหวัง จนหายขาดจากโรคร้าย และได้กลายมาเป็นผู้ให้กำลังใจ พลังบวกในชีวิต และแรงบันดาลใจต่อไปยังสังคมและผู้ป่วยที่ต้องการแรงขับเคลื่อนในการรักษาตัว โดยวันนี้ใครได้แวะเวียนไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดี คงได้เห็นผลงานศิลปะบนกำแพง ที่เป็นสีสันโดดเด่น ส่งพลังบวกให้แก่ผู้ป่วย และผู้คนที่แวะเวียนมาโรงพยาบาล ซึ่งภาพวาดเหล่านั้น มาจากเรื่องราวของคุณอริสาธนานุรักษ์ อดีตผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาว นักศึกษาแพทย์กรณัฐทิพย์ทะเบียนการ อดีตผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลือง และคุณธนาเดชเขียวแก้ว อดีตผู้ป่วยโรคโลหิตจางทาลัสซีเมีย จากความฝันในวัยเด็กของคุณอุ้ม อริสาธนานุรักษ์ อดีตผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาว ผู้ที่หมดเวลาวัยเด็กไปถึง 7 ปี กับการเข้าออกโรงพยาบาล จนได้รับการปลูกถ่ายไขกระดูกสำเร็จ เล่าว่า ตัวเธอในวัย 9 ขวบ ต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ในโรงพยาบาล เพื่อการรักษาและปลูกถ่ายไขกระดูก เธอจำได้อย่างชัดเจน ถึงความรู้สึกตอนที่ยืนดูผู้คนมากมายกำลังสนุกกับการเล่นสงกรานต์ผ่านหน้าต่างในห้องปลอดเชื้อของโรงพยาบาล เราได้แต่บอกกับตัวเองว่าทำไมและเมื่อไหร่เราจะได้ออกไปข้างนอก ได้เล่นน้ำสงกรานต์กับเพื่อนๆ โดยที่ไม่ต้องมองผ่านกระจกห้องปลอดเชื้อของโรงพยาบาลสักที ซึ่งตอนนั้นคุณอุ้มมีพอร์ตเคมีบำบัดฝังเจาะไว้ที่หน้าอก ทำให้ไม่สามารถอาบน้ำแบบปกติได้ ดังนั้นการได้เล่นน้ำสงกรานต์อย่างเต็มที่กับเพื่อนๆ จึงเป็นเพียงความฝันวัยเด็ก อุ้มอยากให้ภาพนี้เป็นภาพที่เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนลุกขึ้นต่อสู้ และจุดประกายให้ทุกคนคิดว่าเราเกิดมามีชีวิตเดียว ควรทำอะไรที่ไม่ได้ทำผิด เป็นคนดี ทำให้ตัวเอง ทำให้ครอบครัว ทำเพื่อคนอื่น แค่นี้ก็พอแล้ว อีกหนึ่งภาพที่อยู่ด้านนอกอาคารหนึ่ง มีแรงบันดาลใจมาจากคุณธนาเดชเขียวแก้ว คุณครูวิทยาศาสตร์ที่เคยเป็นอดีตผู้ป่วยโลหิตจางทาลัสซีเมีย เพราะวัยเด็กเราไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ เราจึงขอเป็นคนให้ช่วงเวลาแบบนี้แก่คนอื่น คุณธนาเดชเล่าถึงที่มาของภาพนี้ว่ากว่า 15 ปีที่ต้องทรมานจากอาการของโรคโลหิตจางทาลัสซีเมีย เขาไม่สามารถมีชีวิตวัยเด็กอย่างเด็กทั่วไป ตอนเด็กๆ ผมทำกิจกรรมกลางแจ้งแบบหักโหมไม่ได้เลย แค่วิ่งเล่นเรายังวิ่งได้ไม่เหมือนเพื่อนเลย บางครั้งได้แต่มองเพื่อนเล่นบาสเกตบอลอยู่ข้างสนาม จนเมื่อผมอายุได้ 17 ปี ได้เข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลรามาธิบดี ผมจึงสามารถใช้ชีวิตได้อย่างคนทั่วไป แม้ว่าขั้นตอนการรักษาจะทรมานและทำให้ต้องหยุดเรียนไป1 ปีเต็ม สุดท้ายผมก็ผ่านมันมาได้ ขอให้มีกำลังใจ เชื่อเสมอว่าต้องหาย ผมบอกกับตัวเองเสมอว่าก็แค่ตาย ถ้าเราไม่สู้ก็แพ้ จากการที่เคยเป็นผู้รับในวันวาน มาวันนี้คุณธนเดชเลือกที่จะเป็นผู้ให้ ด้วยการเลือกเดินทางสายอาชีพครูวิทยาศาสตร์ สอนเด็กนักเรียนอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น อีกหนึ่งภาพคือภาพมื้อแห่งความอบอุ่น ถูกถ่ายทอดเรื่องราวอยู่ที่ชั้น2 ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดี ที่แสดงถึงความอบอุ่นของสถาบันครอบครัว อันเป็นกำลังใจสำคัญสำหรับผู้ป่วย บอกเล่าความทรงจำของคุณโจ๊บ กรณัฐ ทิพย์ทะเบียนการ นักศึกษาแพทย์รามาธิบดี อดีตผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ที่ได้เล่าว่า เริ่มป่วยครั้งแรกตอนอายุประมาณ10 ขวบครับ มีก้อนโตที่คอ พอไปตรวจปรากฏว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ระหว่างที่รักษาออกไปไหนก็ไม่ได้ เพราะร่างกายจะติดเชื้อง่ายมาก ตอนนั้นความต้องการของผมไม่ได้มีอะไรมาก รู้สึกแค่ว่าอยากกลับไปอยู่กับครอบครัว ที่เป็นพลังบวกอันยิ่งใหญ่จากพ่อแม่ พี่น้องและเพื่อนฝูง และการเข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ยังทำให้ผมพบกับต้นแบบ ผู้ซึ่งเป็นแรงผลักดันให้ผมมุ่งมั่นมาเป็นนักศึกษาแพทย์ได้สำเร็จอย่างเช่นทุกวันนี้ ผมเห็นว่าผู้ที่เป็นหมอ คือคนที่ช่วยให้ผู้ป่วยผ่านพ้นโรคภัยไปได้ทำให้ผมอยากมายืนอยู่ณจุดนี้บ้าง และในอนาคตผมอยากเป็นคุณหมอรักษามะเร็งในเด็กครับ กิจกรรมนี้คงไม่สามารถสำเร็จได้เลย หากขาดเหล่าศิลปินจิตอาสา มารังสรรค์ปลายพู่กัน วาดเรื่องราวที่น่าจดจำของอดีตผู้ป่วยให้เป็นรูปธรรม และเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการส่งต่อพลังบวก และการให้กำลังใจคนที่กำลังเผชิญความเจ็บป่วยอยู่ณตอนนี้ พร้อมกับเปลี่ยนโรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นพื้นที่แห่งการให้ ในมุมมองของศิลปินที่เป็นผู้ขับเคลื่อนสังคม โดยการใช้ศิลปะเป็นตัวกลางการสื่อสาร คุณพดุงทรัพย์ ประชานันท์ คุณปันทิตา มีบุญสบาย คุณก้องภพ เบญจนิรัตนะ และคุณปองพล ปรีชานนท์ กลุ่มนักศึกษาชั้นปีที่ 5 คณะจิตรกรรม ประติมากรรมและภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากรบอกว่า การมาวาดรูปครั้งนี้ พวกเราไม่ได้หวังทำเป็นรายได้แต่อย่างไร แต่เรามาทำด้วยใจเพื่อให้แก่สังคม ซึ่งภาพวาดถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบ3มิติ เราทำให้เป็นศิลปะที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย และตรงไปตรงมากว่างานศิลปะที่จัดแสดงอยู่ในแกลเลอรี่ กิจกรรม Wall Art Sharing ศิลปะสร้างสุข สานฝันในรั้วรามา เป็นโอกาสที่อดีตผู้ป่วย อยากจะใช้เพื่อให้ข้อคิดจากประสบการณ์การต่อสู้กับโรคร้ายว่า การให้เป็นสิ่งที่สำคัญกับผู้ป่วยมาก ไม่ว่าจะเป็นการให้ความอบอุ่นจากคนในครอบครัว ความหวัง ทัศนคติด้านบวก และการให้กำลังใจผ่านช่องทางง่ายๆ เช่น คำพูดสั้นๆ หรือการ์ดสักใบ ก็มีคุณค่าทางจิตใจอย่างประเมินค่าไม่ได้ อีกอย่างคือ ทุกคนสามารถเป็นผู้ให้ได้ ดั่งตัวอย่างที่อดีตผู้ป่วยได้ใช้ชีวิตในช่วงฟ้าหลังฝน เดินไปในเส้นทางของการเป็นผู้ให้ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกอาชีพ หรือการใช้ชีวิตประจำวัน เพื่อให้ผู้คนในสังคมมีความสุข และใช้ชีวิตในบทบาทของการเป็นผู้ให้ต่อไปในสังคม ทุกท่านก็สามารถมาร่วมเป็นผู้ให้ในกิจกรรม Wall Art Sharing ศิลปะสร้างสุข สานฝันในรั้วรามาได้ง่ายๆ เมื่อแวะเวียนมาที่อาคารหนึ่ง และศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดี เพียงร่วมเช็คอิน หรือโพสต์รูปถ่ายร่วมกับภาพวาด เพื่อเป็นการให้ต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด โดยผู้ที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร มูลนิธิรามาธิบดีได้ที่ Facebook Instagram Line @RamaFoundation หรือโทร 02 201 1111 # ศิลปะสร้างสุขสานฝันในรั้วรามา
คือตอนนั้นจำได้ครั้งแรกปวดหัวแบบกินข้าวไม่ได้แบบเดินไปไหนไม่ได้แบบที่บ้านก็เลยตัดสินใจที่จะพาไปหาหมอกันนะครับจนพบว่าน่าจะเป็นมะเร็งนะครับเริ่มรักษาตอนนั้นคือจะให้เป็นยาเคมีบำบัดนะครับเขาให้ทางผ่านไขสันหลังครับจำได้ว่าต้องแบบถ่ายแล้วแบบงอตัวออกมาครับแล้วก็แบบเอาเข็มแบบแทงเข้าไปครับยอมรับว่าค่อนข้างทรมานพอสมควรแล้วครับเพราะว่าแค่ลุกขึ้นจากเตียงก็จะอ้วกแล้วครับ พอหลังจากที่รักษาหายเสร็จแล้วเนี่ยครับเกิดแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยอยากจะกลับมาเรียนที่นี่ต่อครับ ตอนนี้เป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 4 คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีครับ คือผมก็รู้ว่าเงินจากมูลนิธิส่วนใหญ่ก็มาจากคนบริจาค ซึ่งแต่ละคนที่บริจาคมาคือเขาก็ไม่รู้จักผมด้วยซ้ำครับ ก็มีสิ่งที่อยากจะบอกกับผู้ที่เคยมาบริจาค ก็คงอาจจะไม่พูดอะไรมากครับ เพียงแค่คำว่าขอบคุณครับ